การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตถั่วเหลือง ประเด็นปัญหาการผลิตถั่วเหลือง พื้นที่ปลูกถั่วเหลืองลดลง หนึ่ง ต้นทุนการผลิตสูง วิธีแก้ไข ลดต้นทุนการผลิต สอง พืชแข่งขันราคาสูงกว่า วิธีแก้ไข เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตถั่วเหลือง สี่ ลดต้นทุน คือ หนึ่ง การใช้เมล็ดพันธุ์ดี สอง การใช้เครื่องจักรกลแทนแรงงานคน สาม การป้องกันกำจัดวัชพืช อย่างถูกต้องและเหมาะสม สี่ การใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม แทนปุ๋ยเคมีไนโตรเจน สอง เพิ่มผลผลิต คือ หนึ่ง การรักษาจำนวนต้นจากโรคโคนเน่า สอง การป้องกันกำจัดหนอนแมลงวันเจาะลำต้นอย่างถูกต้องและเหมาะสม แนวทางสี่ลดต้นทุน หนึ่ง การใช้เมล็ดพันธุ์ดี การใช้เมล็ดพันธุ์ดีที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีความงอกไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้า ใช้อัตราเมล็ดพันธุ์ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ในวงเล็บ จากเกษตรกรเคยใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ลดลง ร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากราคาเมล็ดพันธุ์ที่ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม สอง การใช้เครื่องจักรกลแทนแรงงานคน สองจุดหนึ่ง การใช้เครื่องหยอดเมล็ด เครื่องหยอดเมล็ดแบบสองแถว ติดท้ายรถไถเดินตาม เครื่องหยอดแบบล้อจิก สองจุดสอง การใช้เครื่องเกี่ยว เครื่องเกี่ยววางราย เครื่องเกี่ยวแถวเดียว สองจุดหนึ่ง เครื่องหยอดเมล็ด การใช้เครื่องหยอดเมล็ดแบบสองแถว ติดท้ายรถไถเดินตาม ในวงเล็บ เหมาะสำหรับใช้ในสภาพพื้นที่ราบ มีต้นทุน สองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ สามารถปลูกได้ ห้าถึงแปด ไร่ต่อวัน ต้นทุนการปลูกลดลงจากการใช้แรงงานคน ร้อยละ หกสิบแปด คิดเป็น ห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากการจ้างเหมาแรงงานคนปลูก ไร่ละ แปดร้อย บาท เครื่องหยอดแบบล้อจิก มีต้นทุน ห้าร้อย บาทต่อไร่ สามารถปลูกได้ สามถึงสี่ ไร่ต่อวัน ต้นทุนการปลูกลดลงจากการใช้แรงงานคน ในฤดูแล้ง ร้อยละ สามสิบแปด คิดเป็น สามร้อย บาทต่อไร่ ในฤดูฝน ร้อยละ ห้าสิบ คิดเป็น ห้าร้อย บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากการจ้างเหมาแรงงานคนปลูก ไร่ละ แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทตามลำดับ สองจุดสอง เครื่องเกี่ยววางราย การใช้เครื่องเกี่ยววางราย ในวงเล็บ เหมาะสำหรับใช้ในสภาพพื้นที่ราบ มีต้นทุน หกร้อย บาทต่อไร่ สามารถเก็บเกี่ยวได้ สองถึงสาม ไร่ต่อชั่วโมง รวมค่าจ้างเหมาแรงงานมัด รวมกอง สี่ร้อย บาทต่อไร่ รวมต้นทุนทั้งหมด หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ต้นทุนการเก็บเกี่ยวลดลงจากการใช้แรงงานคน ร้อยละ ยี่สิบเก้า คิดเป็น สี่ร้อย บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากการจ้างเหมาแรงงานคน เก็บเกี่ยว และมัดรวมกองไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท การใช้เครื่องเกี่ยวแถวเดียว ในวงเล็บเหมาะสำหรับใช้ในสภาพพื้นที่ราบ มีต้นทุน เจ็ดร้อย บาทต่อไร่ สามารถเก็บเกี่ยวได้ สองถึงสาม ไร่ต่อชั่วโมง ค่าจ้างเหมาแรงงานมัดรวมกอง สี่ร้อย บาทต่อไร่ รวมต้นทุนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อไร่ ต้นทุนการเก็บเกี่ยวลดลงจากการใช้แรงงานคน ร้อยละ ยี่สิบเอ็ด คิดเป็น สามร้อย บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากการจ้างเหมาแรงงาน คนเก็บเกี่ยว และมัดรวมกองไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คำแนะนำ และข้อจำกัด ในการใช้เครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยว คำแนะนำ หนึ่ง ควรเก็บเกี่ยวถั่วเหลือง ในระยะที่ฝักแห้ง ประมาณร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ สอง ควรจัดการวัชพืชในแปลง เพื่อป้องกันวัชพืชติดเครื่องเกี่ยว ทำให้เครื่องเกี่ยวไม่สามารถทำงานได้ ข้อจำกัด หนึ่ง ผลผลิตเสียหายจากการแตกหักของฝัก และเมล็ดประมาณร้อยละห้า สอง ไม่สามารถเก็บเกี่ยวต้นถั่วเหลืองที่ล้มได้ สาม การป้องกันกำจัดวัชพืชอย่างถูกต้องและเหมาะสม ใช้สารกำจัดวัชพืช ฟูอาซิฟอป พีบิวทิล ร่วมกับโฟมีซาเฟน อัตรา หนึ่งร้อยหกสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ต่อไร่ พ่นเมื่อถั่วเหลืองอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วันหลังปลูก มีต้นทุน สี่ร้อยสามสิบห้า บาทต่อไร่ ในวงเล็บ มีต้นทุนค่าสารเคมี หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่ ตามลำดับ และค่าแรงงานพ่น สองร้อย บาทต่อไร่ รวม สี่ร้อยสามสิบห้า บาทต่อไร่ ต้นทุนลดลงร้อยละ สิบสอง คิดเป็น หกสิบ บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณจากการใช้สารเคมีของเกษตรกร คือ ฟูอาซิฟอป พีบิวทิล ร่วมกับโฟมีซาเฟน อัตรา สองร้อย และ สองร้อย ซีซี ต่อไร่ โดยมีต้นทุนค่าสารเคมี หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อไร่ ตามลำดับ และค่าแรงงานพ่นสารเคมี สองร้อย บาทต่อไร่ รวมต้นทุน สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อไร่ สี่ การใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมแทนปุ๋ยเคมีไนโตรเจน ใช้ปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมคลุกเมล็ดก่อนปลูก อัตรา สองร้อย กรัม ต่อเมล็ดถั่วเหลือง สิบ กิโลกรัม มีต้นทุน สามสิบแปด บาทต่อไร่ แทนการใช้ปุ๋ยเคมีไนโตรเจน อัตรา สาม กิโลกรัม ไนโตรเจน ต่อไร่ ต้นทุนการใช้ปุ๋ยลดลงร้อยละ ห้าสิบแปด คิดเป็นเงิน ห้าสิบสอง บาท ในวงเล็บคำนวณค่าปุ๋ยเคมีไนโตรเจน จากปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ภาพแสดงแนวทางสี่ลดต้นทุนการผลิตถั่วเหลืองได้รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง บาทต่อไร่ แนวทางสองเพิ่มผลผลิต หนึ่ง การรักษาจำนวนต้นจากโรคโคนเน่า คลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก ด้วยสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรา เมทาแล็กซิล อัตรา เจ็ดถึงสิบ กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ หนึ่ง กิโลกรัม เพื่อป้องกันโรคโคนเน่าในระยะปลูกถึงระยะกล้า ในวงเล็บสามารถใช้คลุกเมล็ดพันธุ์ ร่วมกับปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียมได้ มีต้นทุนค่าสารเคมี สี่สิบ บาทต่อไร่ เพิ่มผลผลิตร้อยละ สิบถึงสิบห้า คิดเป็น สี่ร้อยสามสิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ในวงเล็บ คำนวณที่ผลผลิตถั่วเหลือง สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และราคาขายถั่วเหลืองกิโลกรัมละ สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท หากต้นทุนค่าสารเคมีแล้วคงเหลือรายได้เพิ่ม สามร้อยเก้าสิบห้าถึงหกร้อยสิบ บาทต่อไร่ สอง การป้องกันกำจัดหนอนแมลงวันเจาะลำต้นอย่างถูกต้องและเหมาะสม พ่นสารเคมีป้องกันหนอนแมลงวันเจาะลำต้นด้วยไตรอะโซฟอส อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เมื่อต้นถั่วเหลืองมีอายุ เจ็ดถึงสิบ วันหลังงอก โดยมีต้นทุนค่าสารเคมี ห้าสิบ บาทต่อไร่ และค่าแรงงานพ่น สองร้อย บาทต่อไร่ รวม สองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ เพิ่มผลผลิตร้อยละ สิบถึงสิบห้า คิดเป็น สี่ร้อยสามสิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ในวงเล็บคำนวณที่ผลผลิตถั่วเหลือง สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ และราคาขายถั่วเหลืองกิโลกรัมละ สิบห้าถึงห้าสิบ บาท หากต้นทุนค่าสารเคมีแล้ว คงเหลือรายได้เพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงสี่ร้อย บาทต่อไร่ ภาพแสดงแนวทางสองเพิ่มผลผลิตได้ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ รายได้เพิ่ม ห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสิบ บาทต่อไร่ ภาพแสดงเทคโนโลยีสี่ลดสองเพิ่ม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่